สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ นี่นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่5 กันยา65นะครับ เป็นงวดวันจันทร์ที่5 กันยานะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับพรุ่งนี้วันที่5มีหวยลาวด้วยนะครับ หวยลาวลงไว้แล้วนะครับวันที่5 กันยาไปดูได้เลยนะครับผม ส่วนงวดวันที่4ที่ผ่านมานะครับเข้าไป1นอยนะครับ11ไปออกบนปกตินะครับ เข้าไป1นอยนะครับของวันที่4นะครับตามที่ผมย้ำเลยนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับวันที่4เข้า1นอยนะครับ มาดูวันที่5นะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับสูตร2ตัวตรง ไปกับบนล่างนะครับซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเป็นนอยละ2สูตรนะครับจะยกเลขของ ฮานอยวันที่4นะครับมาคำนวณนะครับทั้ง นอยละ2สูตรนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยนะครับ มาดูที่นอยพิเศษ นอยพิเศษก็จะมี71 17 19 91เด่น7วิ่ง1นอยปกติ นอยปกติก็จะมี23 32 34 43 เด่น 4 วิ่ง 3 ฮานอย VIP ฮานอย VIP ก็จะมีนะครับ 98 89 36 63 เด่น 9 วิ่ง 6 ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้มีหวยลาวด้วยนะครับหวยลาวลงไว้แล้วนะครับงวดวันที่5กันยานะครับไปดูได้เลยนะครับผม ล่าสุดหวยลาวก็เข้านะครับ51ครับ ตามต่อวันที่5นะครับสำหรับหวยลาวหวยฮานอยก็ตามต่อนะครับงวดวันที่4ก็เข้า1นอยนะครับตามต่อวันที่5นะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ